จะมาแปรรูปกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะที่สุกแต่ไม่ได้สุก แบบทานไม่ได้นะครับพรจะมาแปรรูปเป็นไอหอมที่กล้วยพรได้มาจากพี่ชายเยอะมากทานไม่ทันพรจะมาทำ ไอติมนะครับหรือไอศกรีมไอศกรีมนั่นเองเนาะ ผงเจลาตินนะครับต้องผสมกับน้ำเย็นนะครับ ก็คือกล้วยเยอะพรก็เลยจะมาทำไอติมดีกว่า ชิมก่อนนะครับหวานนะครับแบบเนี้ยกำลังหวานเลย อืม หวานมากเพื่อนๆหวาน หอมที่กล้วยพรได้มาจากพี่ชายเยอะมากทานไม่ทันพรจะมาทำไอติมนะครับหรือไอศกรีมไอศกรีมนั่นเองเนาะปั่นใหม่ก็จบเลยนะครับปั่นให้เพื่อ เพื่อให้เขาเนียนเนาะนี่ครับเห็นไหมขนาดปั่นรอบแรกก็เนียนเลยนะครับเพื่อนๆน่าทานมาก หอม นี่กล้วย กล้วยน้ำว้าที่พอแกะเสร็จนะก็จะยังเหลือบางส่วน พรก็จะมาแกะตอนที่มีในบ้านนี่แหละครับแล้วก็เอาไปแช่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วก็ ผงเจลาตินนะครับต้องผสมกับน้ำเย็นนะครับ ก็คือกล้วยเยอะพรก็เลยจะมาทำไอติมดีกว่า เสร็จแล้วพรก็จะเอากล้วยนะครับกล้วยที่เราปอกนี่ครับลงไปนะเพื่อนๆโอ้ยเยอะเหมือนกันผงเจลาตินนะครับต้องผสมกับน้ำเย็นนะครับ ก็คือกล้วยเยอะพรก็เลยจะมาทำไอติมดีกว่า หอมที่กล้วยพรได้มาจากพี่ชายเยอะมากทานไม่ทันพรจะมาทำ ไอติมนะครับหรือไอศกรีมไอศกรีมนั่นเองเนาะ มาใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย เสร็จแล้วพรก็จะเอากล้วยนะครับกล้วยที่เราปอกนี่ครับลงไปนะเพื่อนๆโอ้ยเยอะเหมือนกัน จะมาแปรรูปกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะที่สุกแต่ไม่ได้สุก แบบทานไม่ได้นะครับพรจะมาแปรรูปเป็นไอ เอาไปทานเนาะก็จะมีส่วนผสมวัตถุดิบก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว นี่กล้วย กล้วยน้ำว้าที่พอแกะเสร็จนะก็จะยังเหลือบางส่วน พรก็จะมาแกะ ชิมก่อนนะครับหวานนะครับแบบเนี้ยกำลังหวานเลย อืม หวานมากเพื่อนๆหวาน หอมมากเลยครับหอมกล้วยหอมขึ้นมานิดๆนะครับ นี่ครับ ให้เซ็ตตัวนะ พรก็ปั่นกล้วยกับเจลาตินเรียบร้อย ตอนนี้พรก็จะเทใส่ถาดเนาะ ถาดพรก็ใช้อุปกรณ์ นี่กล้วย กล้วยน้ำว้าที่พอแกะเสร็จนะ ก็จะยังเหลือบางส่วน พรก็จะมาแกะ พรก็ปั่นกล้วยกับเจลาตินเรียบร้อย ตอนนี้พรก็จะเทใส่ถาดเนาะ ถาดพรก็ใช้อุปกรณ์ครับเพื่อน เสร็จแล้วพรก็จะเอากล้วยนะครับ กล้วยที่เราปอกนี่ครับลงไปนะเพื่อนๆโอ้ยเยอะเหมือนกัน เสร็จแล้วพรก็จะเอากล้วยนะครับ กล้วยที่เราปอกนี่ครับลงไปนะเพื่อนๆโอ้ยเยอะเหมือนกัน ผงเจลาตินนะครับ ต้องผสมกับน้ำเย็นนะครับ ก็คือกล้วยเยอะพรก็เลยจะมาทำไอติมดีกว่า เอาไปทานเนาะ ก็จะมีส่วนผสมวัตถุดิบก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ปั่นใหม่ก็จบเลยนะครับ ปั่นให้เพื่อ เพื่อให้เขาเนียนเนาะ นี่ครับ เห็นไหมขนาดปั่นรอบแรกก็เนียนเลยนะครับเพื่อนๆ น่าทานมาก หอมที่กล้วยพรได้มาจากพี่ชายเยอะมาก ทานไม่ทันพรจะมาทำไอติมนะครับ หรือไอศกรีม ไอศกรีมนั่นเองเนาะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำ ปั่น เยอะมาก พรก็ปั่นกล้วยกับเจลาตินเรียบร้อย ตอนนี้พรก็จะเทใส่ถาดเนาะ ถาดพรก็ใช้อุปกรณ์นะครับ กล้วยลงไป ก็จะเหมือน กล้วยบวชชีเลยนะครับ แต่เราจะเอาไปทำเป็นไอติม กำลังหวานเลยนะครับ กล้วยน้ำว้า กำลังหวานเลยนะครับ กล้วยน้ำว้า ไอศกรีมนะครับ ไอศกรีม ไอศกรีมกล้วยน้ำว้าหรือไอติมนั่นเองเนาะ ปั่นนะครับ พรจะปั่นผสมกับกล้วย กำลังหวานเลยนะครับกล้วยน้ำว้า ไอศกรีมนะครับไอศกรีมไอศกรีมกล้วยน้ำว้าหรือไอติมนั่นเองเนาะปั่นนะครับ พรจะปั่นผสมกับกล้วย มาใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย เสร็จแล้วพรก็จะเอากล้วยนะครับกล้วยที่เราปอกนี่ครับลงไปนะเพื่อนๆโอ้ยเยอะเหมือนกัน
หอมมากเลยครับหอมกล้วยหอมขึ้นมานิดๆนะครับ นี่ครับ ให้เซ็ตตัวนะ
แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็
หอมมากเลยครับหอมกล้วยหอมขึ้นมานิดๆนะครับ นี่ครับ ให้เซ็ตตัวนะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะครับหนึ่งทัพพีนะครับเพื่อน หนึ่งทัพพีน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ผงเจลาตินนะครับต้องผสมกับน้ำเย็นนะครับ ก็คือกล้วยเยอะพรก็เลยจะมาทำไอติมดีกว่า ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะชิมก่อนนะครับหวานนะครับแบบนี้กำลังหวานเลย อืม หวานมากเพื่อนๆหวาน กำลังหวานเลยนะครับกล้วยน้ำว้า
หอมมากเลยครับหอมกล้วยหอมขึ้นมานิดๆนะครับ นี่ครับ ให้เซ็ตตัวนะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำ ปั่น เยอะมาก
กำลังหวานเลยนะครับกล้วยน้ำว้า
ปั่นใหม่ก็จบเลยนะครับปั่นให้เพื่อ เพื่อให้เขาเนียนเนาะนี่ครับเห็นไหมขนาดปั่นรอบแรกก็เนียนเลยนะครับเพื่อนๆน่าทานมาก หอม
ผงเจลาตินนะครับต้องผสมกับน้ำเย็นนะครับ ก็คือกล้วยเยอะพรก็เลยจะมาทำไอติมดีกว่า สามทัพพีนะครับน้ำตาลทรายขาวหนึ่ง สอง สามนะครับเพื่อนๆ มาใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะ
ตอนที่มีในบ้านนี่แหละครับแล้วก็เอาไปแช่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วก็
ไอศกรีมนะครับไอศกรีมไอศกรีมกล้วยน้ำว้าหรือไอติมนั่นเองเนาะปั่นนะครับ พรจะปั่นผสมกับกล้วยไอศกรีมนะครับไอศกรีมไอศกรีมกล้วยน้ำว้าหรือไอติมนั่นเองเนาะปั่นนะครับ พรจะปั่นผสมกับกล้วยไอศกรีมนะครับไอศกรีมไอศกรีมกล้วยน้ำว้าหรือไอติมนั่นเองเนาะปั่นนะครับ พรจะปั่นผสมกับกล้วยนะครับกล้วยลงไป ก็จะเหมือน กล้วยบวชชีเลยนะ